ชะลอไว้ก่อนแต่ถามว่าเราต้องแก้ไหมต้องแก้
ครับ
แต่ว่าต้องเอาที่อย่างที่1หนักสุด2 3 4ไล่ไป จะเป็นลักษณะนั้น
ครับ
แต่ก็เยอะครับปัญหาที่เราแก้ไปหลังจาก10 ปีที่ผ่านมาแก้ปัญหาได้เยอะ จะเห็นว่าถ้าเข้าไปสัมผัสในจังหวัดปทุมธานีจะเห็นว่าผู้บริหารชุดนี้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านลองถามชาวบ้านชาวจังหวัดปทุมธานีดูว่าเข้าตากรรมการไหม
ครับ ครับ
นะครับ
รู้สึกว่าพอไปในพื้นที่จังหวัดเขาก็พูดถึงทาง นายกทางทีมงานทาง กลุ่มผู้บริหารคณะปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนเขาจะ
เป็นชุดใหม่ๆรุ่นๆกันทั้งนั้น
เป็นวัยหนุ่มทั้งนั้นเลยนะฮะ
วัยหนุ่มครับ20 กว่า30
เขา
40
เป็นเรื่องที่หลายคนเขาก็แบบ ฉงนสงสัยกันอยู่เหมือนกันว่า ลักษณะเหมือนกับล้มช้างนะฮะ
ครับ
เพราะว่ารู้สึกมาทีมใหม่ๆเลยเป็นทีมคนหนุ่มที่ตั้งหน้าตั้งตา ทำงานตั้งใจในการทำงานสามารถที่จะเข้าไปเบียดแทรกในตำแหน่งดังกล่าวนี้ไป ทำให้คนซึ่งมีตำแหน่งผูกขาดอยู่ในปทุมธานี นานมาแล้วเนี่ยนะฮะน้ำตาตกเลยนะเนี่ย
ครับ
อันนี้ถือ
ประชาชนอยากเปลี่ยนแปลงอยากพลิกโฉมเมืองปทุม
อยาก ครับ
อยากพลิกโฉม
โดย
ก็ไม่ให้เสียใจ ที่ทางชาวปทุมธานีเลือกตั้ง ทีมบริหารชุดนี้มา
ครับ
ก็ไม่ให้ประชาชนเสียใจแล้วก็
ครับ
ผมเองอายุเท่านี้ก็ยังต้องเล่นการเมืองทำงานการเมืองช่วยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีไปอีกนานหลายปี
ครับ ในส่วนของปัญหาต่างๆที่เห็นสภาพปัญหาแล้วนะครับแล้วก็มีการวางแผนที่จะแก้ไขแล้วก็มีแนวอยู่แล้วว่าจะแก้ไขไปอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหา ในท้องถิ่นมันมีมากมายมัน ปัญหาเกี่ยวเรื่องเขาเรียกอะไรเมืองพอมันเจริญเนี่ยเรื่องอาชญากรอาชญากรรมอะไรพวกนี้ รู้สึกว่าแถวรังสิตมันก็มีเยอะอยู่เหมือนกันในบริเวณนั้นนะฮะ
ตลาดไทยก็เยอะ
โดยเฉพาะตลาดไทยแถวนั้นก็มีข่าวคราวอยู่
ใช่ครับ ยาเสพติดอะไรเต็มไปหมด
แล้วมันมีศูนย์ค้ามีอะไรเยอะแยะเลยนะครับมันรองรับเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมที่นั่น
ครับ
ปัญหาเรื่องเนี่ยนะฮะเรื่องความขัดแย้งเรื่องอาชญากรอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ส่วนเนี้ยอบจ.เข้าไปช่วยทางอ้อมหรือทางตรงอย่างไงบ้างครับ
ตอนนี้เรื่องปัญหายาเสพติด
ครับ
ก็เป็นจังหวะดีที่เหมือนกับว่ารัฐบาลกลางหรือว่ารัฐบาลเนี่ย
ครับ
แจกเงิน เบี้ยให้กับอสม
เบี้
หลังจากแจกเนี่ย
ยยังชีพครับ
เบี้ยยังชีพทางอบจ.เองเนี่ยก็ดีใจ
ครับ ครับ
แล้วก็แจกให้กับอสมได้พบปะกับอสม
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยปัญหา
ครับ
อสมจะเป็นตัวนำหรือเป็นตัวชี้นำอย่างที่ดีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ประชาสัมพันธ์อย่างดีให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกวันนี้
ครับ ครับ
หลังจากที่เราแจก เงินให้กับอสมเนี่ยคนละ600ต่อเดือน
ต่อเดือนนะครับ
ล่าสุดเนี่ย4 เดือนนะอสมของจังหวัดปทุมธานียังไม่รับ
ครับ
ทางท่านนายกผมเองก็แล้วก็พร้อมทั้งทีมผู้บริหารก็แจกไปหมดละ
อันนี้ต้องไปแจกทุกเดือนเลยใช่ไหมฮะ
ก็ ตกลงกันว่า3 เดือนแจกครั้ง
อ๋อ3 เดือนแจกครั้งหนึ่ง
ตกลงกันกับทางอสมเพราะเนื่องจากว่าแจกทุกเดือนเนี่ยถ้ามารับแต่ละจุดมันจะไกลมากไม่สะดวก600แทบจะไม่คุ้มกัน
อ๋อครับ ไม่คุ้มค่าเดินทางเลย
ก็3 เดือนครั้งหนึ่ง 1,800 3 เดือนเจอกันครั้งหนึ่ง
3 เดือนก็ 1,800 3 เดือนก็ 1,800 นะครับ
ใช่แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ ทำโครงการเพิ่มมาอีกหนึ่งโครงการ คือ อาสาสมัครชุมชนหรือว่าอสมนะครับต้านภัยยาเสพติด
อ๋ออันนี้ ครับอันนี้ก็มีงบประมาณที่จะ600อยู่เหมือนกัน
มีงบประมาณอันนี้ไม่ได้แจกเป็นรายหัวแต่ทำในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอบรมสัมมนากับอสม
ให้ความรู้
ก็ตั้งงบประมาณไว้ทั้งหมด20 ล้าน
ต่อปี
ก็เริ่มอบรมสัมมนาเริ่มวันที่23 มีนา
ครับ
จะเป็นรุ่นละ4 วัน4 วัน
อ๋อ
อบรมสัมมนาเสร็จแล้วเราก็จะพาทางอสมไปดูงาน
การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเขาแก้กันยังไงนะครับ
ใช่ครับ ที่ไหนประสบผลสำเร็จเราก็จะพาไป
ครับ
ดูงานแล้วก็กลับเข้ามา
ครับ
เหมือนกับเราเองไปดูงานต่างประเทศเราก็จะเห็นอะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่
ผมเองก็ไปบ่อย
ไปเปิดวิสัยทัศน์ไปเปิดแนวความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ คือถ้าเราไม่พาไปดูเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนตาบอดไม่เห็นภาพมีแต่ฟังเขาพูดว่าเป็นยังไงถ้าเราไปเห็นเองเนี่ยก็กลับมาพัฒนาจังหวัดได้ดี
ไม่เห็นภาพ ไม่เห็นภาพ ครับ ครับ
ครับ
ก็ผมว่าเป็นแนวทางที่ดีที่ทำให้พี่น้องประชาชนเขาได้เห็นสภาพพื้นที่ต่างๆเหมือนเป็นการเปิดสมองนะครับ
ครับ
การที่ทาง รองนายกและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ร่วมกัน ทำงานหรือว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาในเรื่องทั้งภาคเกษตรอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ปัญหาสังคมเรื่องยาเสพติดต่างๆก็ได้มีแนวแก้ไขแล้วก็วิธีการแก้ไขทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับ ก็พี่น้องประชาชนก็คงจะได้รับประโยชน์จากการแก้ไขปัญหาดังกล่าวของ ผู้อาสาของเรานะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับรายการผู้อาสาของเราทาง B-Channel นะครับ ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับหลังจากที่ เราได้พูดคุยกับผู้อาสาของเรานะครับคุณสาคร เราได้ทราบถึงปัญหาต่างๆในจังหวัดปทุมธานีว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วนะครับ ปัญหาดังกล่าวนี้ก็จะนำมาสู่การแก้ไขปัญหาเพื่อให้ปัญหาดังกล่าวมันคลี่คลายลงนะครับ คุณสาครครับหลังจากที่เราได้พูดคุยปัญหากับ ท่านผู้ชมทางบ้านกันแล้วนะครับ ปัญหาหลายๆปัญหาเนี่ยจะเริ่มต้นแก้ไขปัญหาอย่างไรหลังจากที่เข้าไปเป็นตัวแทนของ ชาวบ้านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอันนี้ในภาพรวมทั้งจังหวัดในฐานะรองนายกรัฐมนตรีครับ ร
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
องนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
ครับ ก็ปัญหาที่ มีอยู่ปัจจุบันยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่จริงๆแล้วอยากจะแก้ปัญหาระยะยาว
ครับ ครับ
นะครับมีเวลาคิดแก้ปัญหาระยะยาวแต่ว่าไอ้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยมันก็มีให้แก้เยอะมาก
นั่นน่ะสิครับ ครับ
ถ้าเป็นบ้านจัดสรรอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเรื่องปัญหาเรื่องขยะ
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะทำยังไงถึงจะเน้นเรื่องขยะ
ครับ
ไม่ให้มันมีการขนย้ายเหม็น
ครับ
หรือว่า เอาไปทิ้งแล้วให้เหม็นแล้วก็เนื่องจากว่า
ไม่กระทบชาวบ้าน
พี่น้องประชาชนปทุมธานี ก็บางครั้งก็อยากจะ ชี้แจงให้เข้าใจว่า
ครับ
ขยะที่ไปทิ้งแต่ละที่แต่ละที่มันก็เป็นขยะจากพี่น้องประชาชนเอง
ครับเป็นผู้สร้างขึ้นมา
ฉะนั้นนะอย่าเป็นผู้สร้างขึ้นมาอย่าไปรังเกียจ
ครับ
นะครับมันเหม็นก็อาจจะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับเหมือนทิ้งแบบเหมือนกองโจรนะครับ
ครับ แอบทิ้งอะฮะ
มันไม่รู้จะทำไงแอบทิ้งแล้วก็ถ้าเราจะไปซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อจะทิ้งขยะอีกตอนนี้ราคาที่ดินในจังหวัดปทุมธานีมันมีราคาสูง
ครับ
เพิ่มขึ้นมาก
ก็ไปกระทบชุมชนอีก
กระทบชุมชน
ไม่ยอมกันอีกอันนี้เป็นปัญหาจริงๆฮะ
ครับ เป็นปัญหาจริงๆครับ
ครับ แล้ว คิดว่าในส่วนคือปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของโครงสร้างเมือง
ใช่ครับ
เป็นปัญหาใหญ่ของ นครเป็นปัญหาใหญ่ของมหานครทีเดียวทุกเมืองมีปัญหาเรื่องขยะ
ทุกเมือง ทุกเมือง ครับ
มันเลยไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะที่ปทุมธานีเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของเมืองปทุมที่ได้มีกระบวนการแก้ไขปัญหาที่จะสร้างเตาเผาเอ่ย
ถูกต้อง ครับ
หรือว่าซื้อที่เพื่อฝังกลบเอ่ยเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยวิธีการดังกล่าวได้ทำไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับเนี่ยเรื่องวิธีครับ
ครับ วิธีการตอนนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
ที่มีแล้ว
ที่มีแล้วนะครับ
2-3 ที่
ครับ
ซื้อไว้
งบประมาณมีแล้ว
งบประมาณมี
ก็เหลือแต่ว่า
ปีหนึ่งเป็นพันล้าน
ครับ
เหลือแต่ว่าจะจัดการอย่างไร ไม่ให้กระทบ ก
ปัญหา
ับพี่น้องประชาชนที่อยู่ ด้านรอบใกล้บริเวณบ่อกำจัดขยะเพราะว่าประชาชนที่อยู่รอบบริเวณบ่อกำจัดขยะก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ปัญหาเนี่ยมันจะเหม็นอยู่อีกหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ต้องชี้แจงทุกวันนี้ก็พยายามชี้แจงให้กับประชาชนเข้าใจ
ครับ ในส่วนของการฝังกลบปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทาง จังหวัดต่างๆหรือตามเทศบาลต่างๆเนี่ยในเรื่องฝังขยะเขาจะไม่ใช้วิธีฝังเลยใช่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่จะหันกลับมาใช้วิธีเป็นเตาเผาขยะ
ครับ
เขาบอกว่าการเผาขยะเนี่ยขยะที่เอาไปเผาเนี่ยสามารถเอาไป เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดเป็นพลังงานทำให้เกิดเป็น ไปสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆได้เยอะไปสร้าง เหมือนสร้างกระแสไฟฟ้าอะไรได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ทำได้แต่ว่าปทุมธานียังไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
ก็ไปดูงานอยู่หลายที่
ครับ
นะครับ
ผมไปดูหลายที่เหมือนกันเห็นเขาทำสร้างไฟฟ้าได้ มาอัดเป็นแท่งถ่านอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเห็นไม่ทำอยู่แล้วก็ดูเสมือนว่าขยะต่างๆเหล่านี้นะมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์
ครับ
ในภายหลังได้เยอะทีเดียว
ก็อยู่ที่ประชาชนเวลาทิ้งขยะจะคัดแยกขยะออกมาอย่างไร
ครับ
ถ้าตราบใดทุกวันนี้ถ้ายังทิ้งรวมกันเป็นถังเดียวถังเดียวนี่มันต้องไปคัดแยกลำบากไหนยังจะขวดแก้ว
แยกไม่ได้ อื
ไหนยังจะอิฐหิน
ม
ไหนจะเศษผัก
อืม ครับ
เพราะว่า อัดแท่งอัดก้อนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นเศษแก้ววัสดุแข็งมันก็ลำบาก
ก็ลำบาก ครับ
มันต้องคัดแยกก่อน
ก็ดูแล้วปัญหาเรื่องขยะก็ยังเป็นปัญหาที่กำลังดำเนินการแล้วก็แก้ไขกันอยู่อันนี้คือปัญหาระยะยาวนะครับ
ครับ ปัญหาระยะยาว